สนับสนุนโดย เอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by Makro Makro คู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนูและคอมเมนต์
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดครับกับช่วงสาธิตวิธีการทำนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไปดูกันก่อนดีกว่าว่าเราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างครับ ก่อนจะลงมือทำนะครับต้องถามเชฟก่อนว่าความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับ
ค่ะบัวลอยเนี่ยนะคะถือว่าเป็นขนมไทยโบราณจริงๆเพราะว่าขนมไทยโบราณของเราเนี่ยจะประกอบด้วยข้าวหรือว่าแป้งที่ทำจากข้าวแบบนี้นะคะน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็กะทิ
อืม ครับ อืม อ่า
นะคะทีนี้เนี่ยภูมิปัญญาของคนไทยดั้งเดิมเนี่ยเวลาจะให้สีกับขนมต่างๆเขาก็จะมีการใช้วัตถุดิบธรรมชาติเข้ามา
อืม
อย่างวันนี้เราบอกว่าเราทำบัวลอยสามสีสีที่ได้นะคะสีเขียวก็จะมาจากใบเตยสีเหลืองมาจากฟักทองนะคะแล้วก็สีเป็นขาวม่วงนะคะจะมาจากตัวเผือก
ครับผม อืม ครับ อ่าเรียกว่าสีสันสวยงามน่าทานแบบนี้ก็มาจากวัตถุดิบธรรมชาติด้วยรับรองปลอดภัยแน่นอนเอาละครับอยากรู้วิธีการทำผมว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ใช่ ค่ะ โอเคค่ะอย่างแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมในส่วนของเป็นกลิ่นเป็นใบเตยกันก่อนนะ
ครับ
ก็จะมีแป้งอันนี้คือแป้งข้าวเหนียวนะคะใส่ลงไป แล้วก็น้ำใบเตยนี่คือเราเอาใบเตยเลยนะคะที่ล้างเรียบร้อยละไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็ใส่น้ำเข้าไป
อ่าแล้วก็แยกกากออกมา
นะคะก็ใช่คือใส่น้ำเนี่ยเวลาใส่ไม่ต้องใส่ให้เท่ากับจำนวนใบเตยใบเตยมันจะฟูนะคะค่อยๆใส่ค่อยๆปั่นไปแล้วก็จะได้สีที่เข้มแบบนี้แต่เดี๋ยวจะค่อยๆใส่แล้วให้คุณเพชรคอยตะล่อมตะล่อมแล้วก็นวดเนื่องจากว่าแป้งเนี่ยแป้งข้าวเหนียวเนี่ยนะคะมันจะมีทั้งแป้งข้าวเหนียวเก่าแป้งข้าวเหนียวใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยการอมน้ำของมันจะไม่เท่ากัน
ครับผม อืม โอเค อืม
นะคะแต่ละครั้งที่เราทำเราต้องค่อยๆใส่น้ำค่ะ
โอเคครับ จำเป็นต้องนวดเยอะไหมฮะถ้า
ไม่เยอะค่ะก็แค่ให้แป้งขาวหมดแล้วก็นวดต่ออีกสักประมาณนาทีนึงก็พอแล้วเพื่อให้มั่นใจว่าข้างในเนี่ยมันเข้ากันดีแค่นั้นเอง คุณเพชรเราใส่ถ้วยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะคลุมด้วยพลาสติกนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาแห้งนะคะ เดี๋ยวทางนี้นะคะเราจะเอากะทิ ใส่เข้าไปก่อน ใส่ไปประมาณหนึ่งกล่องกับอีกสามส่วนสี่นะคะไม่ถึงสองกล่องทีนี้นะคะใส่กะทิอันนี้เข้มข้นก็เกือบๆเรียกว่าหัวเลยเราก็เลยจะใส่น้ำเข้าไปด้วยนะคะ
ครับผม โอเค
ทีนี้เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ แต่ว่าในช่วงใส่น้ำตาลมะพร้าวเดี๋ยวเราจะคนให้เขา
ละลายก่อนนะครับ
ละลายด้วย ก่อนที่จะตั้งไฟเพราะว่ากะทิเนี่ย ถ้าตั้งไฟนานมันจะแตกมัน นะคะ
ห้ามให้แตกมันใช่ไหมฮะ
ถ้า ใช่ถ้าเราตั้งไฟจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดเนี่ยกะทิจะแตกมันพอดีเราก็เลยจะต้องช่วยเขานิดนึงนะคะโดยการทำให้มัน คนให้มันละลายก่อน ทีนี้ก็เปิดไฟนะคะอ่อนๆตั้งไปจนเดือดเล็กน้อยก็พอนะคะไม่ต้องเดือดมาก แล้วเดี๋ยวพอเขาได้ที่แล้วเราค่อยปรุงรสเกลือค่ะตอนนี้กะทิเราก็จะตั้งไฟอ่อนๆทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะพอมันเริ่มเดือดแล้วเราจะปิดไฟ
ครับผม ครับ
ระหว่างนี้น้ำเราเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะปั้นบัวลอยกันเลยนะคะ
อ่า
นี่การปั้น นะเราก็จะต้องมีในส่วนที่เรียกว่าแป้งนวลนะคะแป้งนวลก็คือแป้งของขนมชนิดนั้นๆแหละที่เราทำอยู่นะคะมาเติมเพื่อไม่ให้เกิดการติดกัน
ครับผม อ๋อครับผม
นะคะ ทีนี้เพื่อง่ายเวลาเราทำเยอะๆใช่ไหมคะเราจะใช้วิธีคลึงก่อนนะ คลึงเหมือนทำพวกขนมปัง ให้เป็นเส้นๆนะคะแล้วเราก็จะตัดให้มันเป็นขนาดที่ความกว้างที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาปั้นเป็นเม็ดกลมๆ
อ่า
ค่ะเมื่อกี้ละลายแล้วเดือดแล้วนะคะเดี๋ยว
ก็ปรุงรสด้วยเกลือนะฮะ
ใส่เกลือนิดนึงตัดรสนะคะ ก็คนให้ละลาย ทีนี้วันนี้เราเตรียมส่วนผสมไว้เยอะเลยเพราะว่าไม่ใช่สำหรับที่เดียวนะคะ
ครับผม
เวลาทำในแต่ละที่เนี่ยเราก็จะตักแบ่งมาใส่หม้อเล็กให้พอดีกับหนึ่งถ้วย
อืม ครับผม
นะคะ อ่านี่เกลือเขาละลายแล้วนะคะเราก็จะตักมานะคะเสร็จแล้วก็จะใส่บัวลอยเมื่อสักครู่นี้ที่เรา
ครับ
ลวกไว้นะคะ แล้วเพื่อให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวจะใส่มะพร้าวอ่อนลงไป
อืม
เราใส่ไปต้มในขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะได้กลิ่นของมะพร้าวอ่อนเพิ่มเข้ามาในในน้ำกะทิด้วยนะคะแต่เนื่องจากเป็นมะพร้าวอ่อนเนี่ยเนื้อมันนิ่มอยู่แล้วเราก็จะไม่ใส่ไปตั้งแต่ตอนขั้นตอนนี้เดี๋ยวมันจะเละไปหมด
อ๋อไม่งั้นจะเละ
ทีนี้พอเขาเดือดขึ้นมาอีกทีก็พร้อมที่จะเสิร์ฟได้ ก็สาเหตุที่เราใส่ทั้งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายคุณเพชรทราบไหมคะเพราะอะไร
ไม่ทราบครับ
คือน้ำตาลสองชนิดเนี่ยค่ะให้รสที่ต่างกันนะคะน้ำตาลมะพร้าวก็จะให้รสหวานนวลๆนะคะแต่ว่าถ้าเราใส่เยอะจนเกินไปจนถึงความหวานที่พอดีเนี่ยสีก็กะทิเราจะสีคล้ำก็จะต้องใช้น้ำตาลทรายเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อให้ความหวานถึงในจุดที่เราต้องการ
ครับ อืม อ๋อ อ่าและสีไม่เปลี่ยน
เพราะน้ำใช่น้ำตาลทรายก็จะหวานแหลมอ่าโอเคพอแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ตั้งเดือดมาแล้วรอบหนึ่ง
อืม
อ่าก็ใส่ถ้วยได้เลย โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยง่ายๆนะครับบัวลอยสามสีมะพร้าวอ่อนครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถึงเวลาที่เราจะชิมความอร่อยของบัวลอยสามสีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เชฟครับ อร่อยมาก หวานกำลังดี แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยนุ่มหนุบหนับอยู่ในปาก แล้วก็ที่สำคัญคือพอทานร่วมกับมะพร้าวอ่อนเนี่ยมันมีความหอมของตัวมะพร้าวแล้วก็ความหวานของมะพร้าวด้วย
ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
ผมว่าพอหวานไม่มากเนี่ยมันล้างของคาวในปากได้หมดเลย แล้วก็ทานได้แบบอร่อยทุกคำ
ค่ะ ค่ะ
แอบสำหรับเมนูนี้ครับต้องบอกว่าเป็นเมนูขนมไทยที่เป็นอาหารโบราณ แล้วก็อร่อยมากๆ
ใช
อยากจะให้เชฟ
่
recommend ให้กับผู้ประกอบการหน่อยครับ
ค่ะ ขั้นตอนสำคัญนะคะของในส่วนของบัวลอยเนี่ยก็คือการนวดแป้ง การนวดแป้งเนี่ยเราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมดเลย ก็คือใบเตยฟักทองแล้วก็เผือก
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟักทองและเผือกเนี่ยเขาเป็นพืชธรรมชาติมีน้ำอยู่ในตัวมากน้อยไม่เท่ากัน
อืม
เวลานำมาผสมกับแป้งแต่ละครั้งการใส่น้ำเป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ
ถ้าสูตรที่ได้ไปบอกน้ำเท่าไหร่เนี่ยเราต้องค่อยๆใส่
อืม
เพื่อจะดูในแต่ละครั้งให้มันพอดีนะคะนี่คือเทคนิคที่สำคัญของเมนูนี้ค่ะ
ครับผม อาแล้วก็ทำง่ายๆนะครับ ซึ่งผู้ประกอบการทุกท่านสามารถทำได้แล้วก็ตัววัตถุดิบก็หาง่ายได้
ค่ะ
เรียกว่าทุกฤดูกาลทีเดียวเอาละครับ
ค่ะ
ใครที่อยากจะมีเมนูดีๆแบบนี้ไว้ในร้านอาหารของคุณก็ห้ามพลาดเลยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเมนูดีๆจากเชฟจ๊อบด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
Makro คู่คิดธุรกิจคุณ